เรื่องสยองขวัญ วิ่งสู้ซอมบี้ รักต้องรอดแนว เอาชีวิตรอด สยองขวัญ โรแมนติก ดราม่า ตัวละครหลักตินชายหนุ่มธรรมดาที่ต้องกลายเป็นนักสู้ เพื่อปกป้องแฟนสาว เมย์แฟนสาวของตินหญิงสาวจิตใจเข้มแข็ง ที่พร้อมเผชิญความกลัว ไอเพื่อนของเมย์ สาวแกร่งผู้เชี่ยวชาญการใช้อาวุธ เบสหนุ่มนักกลยุทธ์ที่มองเห็นทางรอดเสมอ หมอกล้องแพทย์ ผู้พยายามหาทางรักษาไวรัส กลุ่มผู้รอดชีวิตปริศนากลุ่มคนที่มีความลับเกี่ยวกับไวรัสซอมบี้ โครงเรื่อง ยี่สิบ ตอน ตอนที่ หนึ่ง ค่ำคืนแห่งความวิบัติตินและเมย์กำลังออกเดท แต่จู่ๆเมืองก็ถูกโจมตีโดยซอมบี้ พวกเขาต้องหาทางเอาชีวิตรอดตอนที่สอง หนีตายกลางกรุงทั้งคู่พยายามหาทางออกจากเมืองที่เต็มไปด้วยซอมบี้ พร้อมกับพบผู้รอดชีวิตบางคนตอนที่สาม ศูนย์หลบภัยที่ไม่ปลอดภัยเมื่อพวกเขาหลบไปยังศูนย์อพยพกลับพบว่าที่นั่นอันตรายกว่าที่คิด ตอนที่สี่ เมื่อเพื่อนกลายเป็นศัตรูหนึ่งในกลุ่มของพวกเขาติดเชื้อ ทำให้ทุกคนต้องตัดสินใจเรื่องยาก ตอนที่ห้า ภารกิจฝ่าวงล้อมกลุ่มของตินวางแผนฝ่าเมือง เพื่อหายาและอาหาร ตอนที่หก สัญญาณจากความหวังพวกเขาได้รับสัญญาณวิทยุจากฐานทัพที่อาจมีวิธีรักษา ตอนที่เจ็ด เส้นทางสายมรณะ ระหว่างเดินทางพวกเขาถูกซอมบี้ฝูงใหญ่โจมตี และต้องเสียสละบางอย่างตอนที่แปด โรงพยาบาลร้างหมอกล้อง พบข้อมูลเกี่ยวกับไวรัส แต่ซอมบี้ในโรงพยาบาลไม่ธรรมดา ตอนที่เก้า ภัยร้ายจากมนุษย์พวกเขาเจอกลุ่มโจรที่คอยปล้น และจับคนเป็นตัวประกัน ตอนที่สิบ แผนเสี่ยงตายติน และเพื่อนๆวางแผนชิงเสบียงจากกลุ่มโจรตอนที่สิบเอ็ด เมื่อไวรัสกลายพันธุ์ซอมบี้เริ่มฉลาดขึ้นและอันตรายมากขึ้น ตอนที่สิบสอง เบื้องหลังของหายนะหมอกล้องค้นพบว่าไวรัสนี้อาจไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ ตอนที่สิบสาม รักแท้ในวันสิ้นโลก ท่ามกลางความโกลาหลติน และเมย์ต้องเลือกระหว่างความรักกับการอยู่รอด ตอนที่สิบสี่ สายสัมพันธ์ที่ขาดสะบั้น มีคนในกลุ่มทรยศ ทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงตอนที่สิบห้า จุดเปลี่ยนของเกมพวกเขาตัดสินใจบุกฐานทัพที่เป็นความหวังสุดท้าย ตอนที่สิบหก ปะทะกับองค์กรลับ องค์กรลับที่อยู่เบื้องหลังไวรัส ต้องการจับพวกเขา ตอนที่สิบเจ็ด การทดลองอันตรายเมย์ถูกจับไปเป็นตัวทดลองเพื่อหาวิธีรักษา ตอนที่สิบแปด ศึกสุดท้ายตินและเพื่อนๆต้องบุกเข้าไปช่วยเมย์และเผชิญกับซอมบี้ที่ร้ายกาจที่สุด ตอนที่สิบเก้า โลกที่เปลี่ยนไปแม้จะรอดมาได้ แต่โลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ตอนที่ยี่สิบ ตอนจบของเรื่องราวพวกเขาพบคำตอบสุดท้ายว่ามนุษย์จะอยู่รอดได้จริงหรือไม่
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her.